ต้องต้องไปช่วยปะเนี่ย เออ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โอ้แล้วมันยังไม่มีคนเข้ามาจริงๆเหรอวะเนี่ย
มีแต่ไม่เข้า
โอ้โห
ทีมของคุณพ่ายแพ้
กำลังอ่าน status อยู่
นี่แม่งปูวิ่งหายมันหัว
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอ้ย อ๋อเฮีย ทำเนียน
โอ้ยเจ้านี่คนมา
แต่ ไม่ใช่ มันมันไม่ใช่อะ
อยู่บ้าน
มันมันไม่ใช่เพลงดานเนาะมันมันไม่ใช่อะ
อ๋อตังหมด อ่า อ่า เปล่า ไม่เป็นไร ใจ เปล่า
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ฮะ อะไรนะ สิบห้าหนึ่ง แล้วเจอมาเนี่ย ห้องไม่รู้อ่ะแป๊บนึง ห้องร้อยยี่สิบสอง
ไม่เอาปั๊มเงินแค่นี้นะ เออ โอ้ยตายตาย เป็นอย่างในร้านดังปะวะแก
อืม
อาบน้ำอยู่เนี่ย
ไอ้เหี้ย ทีนี้แม่งก็ โอ้โห โคตรรักกูเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ระเบิดไปแล้ว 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 อันตรายระวัง ระเบิดไปแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โห รอ วางเบิร์ดเป็นด้วยเนี่ย โอ้โห บนทั้งทั้งล่าง
ระเบิดถูกกู้เรียบร้อยแล้ว ภารกิจล้มเหลว
ถ้าโดนจับได้ว่าโกหกทำไงดีวะตุน ตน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  ตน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 
อ๋อ เอ้ยโว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
อ้าวเฮียมึงถามเซิร์ฟถามห้องทำไมวะไอ้เอกไอ้เหี้ย ถามแล้วมึงเสือกเข้าห้องอื่นไอ้เหี้ย เต็มหาเลยว่างเลย
เต็ม ก็ดีว่าเต็ม
โอ้โถ
แล้วเห็นไหม
แม่ยศกี่แล้วยศกี่สองสองตัวแล้วมายังไงถ้ามันเต็มจริงป่ะมันถามแต่ไอ้สองตัวนี้มันยังไม่มาแล้ว
เหรอ
โอ้โห หาทางกลับบ้านเลย
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
ดูตูดนะเลือดเหลือร้อยจ้ะเหลือศูนย์ในพริบตา
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายเหรอแต่
รอดจ้า
ต้องนัดสองเหรอ ฮะฮะอ๋อไอ้เฮียนี่ก็ไม่ตายอีก
อะไรยิงอะไร
โอ้โห หาอุดหาอุด
ได้ข่าวว่ายิงไม่โดน
โดน ไปไหนวะ มันเหลืออะไรอะไอตัวเนี้ย
สม
ภารกิจลุล่วง
เหลืออะไร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สามแค่
เออโอ้อะไรวะ
ไป
ก็ไม่ตาย เดี๋ยว
ไป
เอานึกว่าอยู่คนละฝั่ง โอ้หน้าแปดเลย
อ้าว อำเภอเพื่ออะไร
โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยวเฮียเนี่ย แอบหลังถังนี่ตลอดอ่ะ เออดูดูดิ <laughs> เฮียโคตรเต็งเลยสัตว์
<laughs>
เออดูดู
นั่งดูแม่งเล่นแล้วเครียดไอ้สัส
เออ เต็ง
ทีมของคุณพ่ายแพ้
พอแล้ว วายเล่นอีก
โอ้แม่งโคตรเต็งอ่ะ
โอ้ เล่นเถอะ
อะไรอ่ะ
สองขีดอะ
อะไร อ๋อ
Connected.
รอมันออกเนี่ยจะยิงแม่งรอตามหลังแม่งอยู่เนี่ยตัวเนี่ยอ่ะ